และแล้วเราก็มาอยู่กันในเกม
Pick your hero.
อะไรก็ไม่รู้ไหนฮอกอายอยู่ไหนฮอกอายอยู่ไหน
Judging.
บนสุดบนสุดเลื่อนขึ้นไปเลื่อนขึ้นไปบนสุด นั่นไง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 แถวล่างแถวล่างเออนั่นแหละ
นี่อ่ะ อ้าวกดไม่ได้อะทำไมอะ อ๋อมันมีคนเลือกไปแล้วโอ้
มีคนเอาไปแล้ว
งั้นเราไม่เลือกตัวไหม ต้องหยิบอะไรอะ
เล่นเวนอมดิ <laughs>
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอ
เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเวนอมเลื่อนขึ้นนั่นน่ะเวนอมอ่ะช่องแรกช่องแรกกลางๆ
ตัวนี้ นี่ นี่ นี่
ไม่อันบนสุดดิ
นี่เหรอนี่เหรอ
เวนอมไม่รู้จักเวนอมเหรอ
นี่ อ๋ออ๋อเวนอมเวนอม <laughs> ในหัวในหัวคือนึกถึงเวเลสอยู่มันต้องตัวผู้หญิงสีแดงแดง
Before you attack, get ready.
ใครจะไปรู้ ลืมไปแล้ว
คล้ายๆสไปเดอร์แมนแอลจะแบบจะโหนไปแปะอะไรก็ไม่รู้
ไอเรา
แอลคีป
ไอเราก็หาตัวสีแดงๆเป็นผู้หญิงนึกว่ามันเป็นเวเลส อ๋อเป็นเวนอม
Do is capture the mission area.
นี่เป็นไง วิ่งเร็วสุดวิ่งเร็วสุดตายเร็วสุด
ก็อยากเล่นมากอะตัวเนี้ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ
Complete with an
คืออะไรอ่ะ อุ้ยเสาหายอ่ะ
ไม่รู้
อยู่ไหนวะ ศัตรูอยู่ไหนก่อน
เฮ้ยด็อกเตอร์สเตนไม่มันยิงผ่านไม่ได้ไม่ใช่หรอ
เอาเหรอ เฮ้ยเอาดินี่ได้คิวปะขึ้นปะ
ไม่ขึ้น
ต้องกดอะไรเนี่ย ศัตรูอยู่ไหน
ออกอายได้
ใครมาลัดช็อตผม เฮ้ยแต่เลือดเยอะอยู่นะตัวนี้ดีอยู่นะ เฮ้ยแต่จะตายอย่างนี้ก็ไม่ดีอ่ะ
กด L ชิปพุ่งเข้าไป
กด L เหรอ L คือ้ตัวไหนอ่ะ
อู ไม่รู้ไม่ไม่กดเล็บเล็บชิป
เล็บเล็บชิปอ๋อ
ชิปซ้ายเฉยๆก็ที่กดนั่นแหละ เขาบอกว่าให้กดแล้วพุ่งเข้าไปหาศัตรู
จะตายแล้วจะพุ่งเข้าไปได้ไง
ว้าว
เฮ้ยอยากได้ฮิวอ่ะเฮ้ยแจ๋วอะลงมาหลบหลังโล่ อ้าวโล่หมด แล้วคือต้องยืนในนี้ฮะ เฮ้ยแจ๋วอะได้ฮิวอะฮิวอีกดีใครฮิวอะ
ใช่
ทำไมมันฮิวทีละจึง
กด E ของเธอคือโล่ปะ
ไหนวะ
เออมันจะมีโล่
ก็คือเราต้องยืนในนี้ใช่ไหม
ลดความเสียหาย
เว้ยนี่อะไรอะ
โล่ของเพื่อนเราไม่ใช่หรอ
เอาเหรอ
อ๋อพื้นพื้นแมปพื้นแมป
<laughs> แล้วก็คือเรายืนในนี้ไงนะเอ้ยเอ้ยมาดิมาดิมาดิน้องเอาไปไหนแล้ววะตายแล้วเหรอ
เนี่ย
ตัวไหนเป็นตัวไหนบ้างวะเนี่ยอันไหนเพื่อนอันไหนใครเนี่ยไปก่อนแล้วจะตายแล้ว
ตายจะตาย <laughs>
ไปแล้วจ้าไปเอาเลือดก่อน เมื่อกี้เห็นเลือดอยู่แถวเนี้ยตรงไหนวะอ๋อนี่ไง
You've captured more than half of
โอ้ยมันโหดสูงแถ แค่จะเอาเลือด มาแล้วกลับมาแล้วเดี๋ยวนี้มันเดินช้าจังอะ
คลิกขวาคืออะไรไม่รู้
คลิกขวาแบบนึงเดี๋ยวหาศัตรูให้ ศัตรูอยู่ไหนวะ เราก็แค่อยู่ในนี้
อ๋อรู้แล้วอ๋อว่าคืออะไร
รู้ว่ามันแทงจอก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 อะ รู้แค่นั้นอะ แต่ไม่รู้ว่ามันใกล้หรือมันไกล
อ้าวคลิกขวานะไม่ใช่ซ้าย
มาดิเข้ามาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเนี่ยมันยิงอย่างเงี้ยอ้ายอ้าวแค่ไกลล่าง ขอขอขอคิว เอ้ยโอ้ไม่ได้คิว ต้องกดอะไรอ่ะกด E มีอะไร F ก็กดไม่ได้กดอะไรไม่ได้เลยตัวเนี้ย
อ๋อมันไม่มันไม่ใช่แค่ตัวปลอมแต่มันช่วยตีด้วย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันมันตีแรงอ่ะ
เหมือนว่าคนส่วนใหญ่เขาจะไปตั้งที่มันไกลๆแล้วแบบว่าให้ช่วยยิงแบบ
โอ้ยจะตายแล้วเนี่ย หายตัวก่อน เฮ้ยโคตรโหดอ่ะ จริงตัวนี้โหดจริงเห็นไหม เลือกตัวโหดมา นี่ตัวอะไรเนี่ย อ้าตัวอะไรเนี่ยจักริกจักริกจักริก ไปไหนแล้วอะ ตัวจักริกอะนี่ตั้งฮิวตรงนี้เอ้า อะไรอะ บินมันตีเหรอ คืออะไรวะ ลงมาปักกางเขนแล้วก็แพ้
เอ้า เมื่อกี้มันคือเพื่อนมันคือฝั่งเดียวกันนี่นา
เพื่อกูตายเอ้ากูเผลอไปกดวางฮิวตรงนั้นอะ เป็นไง โหดไหมล่ะตายหนึ่ง ฮ่าฮ่าตายหนึ่ง
แล้วดูทีม
<laughs>
ทีมโหดจัดอะ
จริง
แต่ว่าเกมแรกคือกูอยู่ฝั่งนู้นทีนะไอ้เหี้ย
<laughs> เนี่ยมึงเป็นตัวอีกอ่ะศูนย์ห้า <laughs> อะไรอ่ะแล้วเล่นยังไงอ่ะ แล้วไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่รู้
อ้าวแล้วมึงเดินลงไปแล้วเหรอ อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะกด อุ้ยกดชิปคือยิงใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอ่ะไปด้วยดิ
เราต้องไปที่ไหนอะ
ต้องกดอะไรอ่ะ อันนี้คือต่อยอ่ะกด E คืออะไรนี่ยิงใหญ่กด F อ่ะ นี่คือกระโดดงัด อยู่ไหนอ่ะรอด้วยดิ ไหนอ่ะอันไหนคือที่เราต้องสู้
นี่ไงนี่ไงผีแดงอะ
แบบดึงดิมันหาอยู่มันเล็งยากอ่ะ นี่แน่
อ่ะกูตายเลยอะ
นี่นี่ต่อยใหญ่ต่อยใหญ่
ถ้าเปลี่ยนฮีโร่ได้กด H
ไม่เอาตัวนี้แหละดี นี่ตายแล้วเห็นป่าวตัวเนี้ย แต่ว่าควบคุมไม่ค่อยถูกเลยนะว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่มาดิมาดิมาโอ้โหเป็นไงอะอ้าวแล้วมันโดดไปไหนแล้ว เฮ้ยมันโดดหนีอันนี้คืออะไรอันนี้คือฝั่งตรงข้ามหรืออันนี้คือ นี่นี่แล้วต่อยสุดใจไปสุดฤทธิ์โอ้ยตายเฮ้ยมันเกือบตายแล้วตัวข้างบนอะอยู่ไหนอะ
โอ้ตายอีกแล้วว่า
ตัวข้างบนอยู่ไหนอะเมื่อกี้
ไม่รู้
อยู่ไหนวะเมื่อกี้ อ๋อมันอยู่ทางนี้เหรอ กดอะไรนะ E กับ F อ่ะ
ฝั่งเราไม่ได้เปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
อ๋อมันต้องยืนในนี้เหรอ
ใช่
แล้วก็ไม่บอกโอ้โหเอ้ย อุ้ย นี่แน่ นี่นี่มาดิ นี่เป็นไงกูแรงวะกูแรงวะ นี่โหดปะ อุ้ยโหดโคตรเก่งอ่ะดูดิดูดิดูดิโหดโคตรเก่งอ่ะ
เรากำลังฮิวให้อยู่
นี่ได้อีกหนึ่งคิว เค โอ ไป วู้ฮู้ยอเดี๋ยวเดี๋ยวมันหยุดยังไงเนี่ย
โอ้มันอันตี้อ่ะ
นี่ได้อีกหนึ่งคิวแล้ว โอ้ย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 ไต่กำแพงได้ด้วยอ่ะไต่ไงอ่ะลงไงอ่ะลงกับกำแพงไงอ่ะ โอ้ยมันมันหายตัวได้อ่ะ เว้ยสู้สุดใจแล้วทีมอยู่ไหนอ่ะทำไมทีมไม่มากันอ่ะ โอ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะกูโดนมึงกินเหรอ ฮะคืออะไรอ่ะมึงกินกูเข้าไปอ่ะเมื่อกี้
ไม่รู้คืออะไรก็ไม่รู้กดไม่ใช้ไม่เป็น
วู้ฮู้ชนะ
แย่ <laughs>
อ้าวเหรอ <laughs> แล้วมันมีบอกไหมใคร เอ็ม วี พี มันไม่บอก
ไฮไลท์อะไรกูไม่มี
มันไม่บอกหรอว่าแบบเราฆ่าใครไปเท่าไหร่อ๋อนี่ไง ฆ่าไปสี่ ใช่ไหมตายแปด ถึงฆ่าสองตายเก้า assist สี่
ทางหน้าไฮไลท์อ่ะ คืออะไรอ่ะ
อ้าวไม่เลือกตัว
เขายังไม่ขึ้นให้เลือกตัวเลยยังโหลดมุมขวาล่างเก้าเก้าอยู่เลยเนี่ย
<laughs> แล้วมึงอยู่ไหนเนี่ย มึงได้เข้ามาปะเนี่ย อะ <laughs> มึงได้เข้ามาในเกมปะเนี่ย เออ
ตายก็ว่าเจ๋ง
มันอยู่หน้ารอเล่นเล่นแล้วเนี่ย